กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เตรียมการจัดงานใหญ่ค่ะ วันเด็กปีนี้นะคะ เปิด 4 โซนสุดปังและของรางวัลกว่าแสนชิ้นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แถลงข่าวเตรียมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 นะคะ ภายใต้แนวคิด เรียนดีมีความสุข Smart Kid Happy Future The Classroom นะคะ for Future นะคะ ห้องเรียนแห่งอนาคตนะคะ ยาวหน่อยเนาะกับแนวคิดนี้นะคะ ซึ่งก็มีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นประธานในการแถลงข่าวที่งานวันเด็กปีนี้เนี่ยจะถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยกระทรวงศึกษาธิการค่ะมีความตั้งใจที่จะจัดงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้คำขวัญทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมกับปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง โดยได้รับเกียรติจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงาน ฉลองวันเด็กแห่งชาติที่กระทรวงศึกษาธิการ ในแนวคิดเรียนดีมีความสุข Smart Kid Happy Future นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้รับโอกาสผ่าน 4 โซนค่ะ การเรียนรู้สุดล้ำนะคะ ได้แก่โซนที่ 1 ค่ะ Kid Innovation Park เวทีเด็กโชว์ไอเดียนะคะ จัดภายในกระทรวงศึกษาธิการ พิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ 2568 การแสดงเรียนดีมีความสุข Festival Talk Show พูดคุยกับดาราต้นแบบ การแสดงดนตรีแบบใหม่ๆ การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม พลังเด็กนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ค่ะ โซนที่2เนี่ยเป็นห้องเรียนในฝันนะคะ จัดบริเวณถนนราชดำเนินนอก จำลองห้องเรียน VR ค่ะ เพื่อการศึกษาและการเรียนแบบ interactive นะคะ บูธฐานผจญภัยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ บูธหน่วยงานเอกชนนะคะอันนี้เป็นโซนที่ 2 โซนที่ 3 ค่ะ เป็นการจัด AI Wonderland ค่ะ จัดบริเวณถนนลูกหลวงนะคะ บูธจำลองการใช้ AI ในการเรียนรู้การออกแบบหุ่นยนต์ AI ช่วยทำการบ้าน บูธหน่วยงานเอกชน บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รถโมบายเคลื่อนที่ บูธของกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะโซนที่ 4 ค่ะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบเป็นโซนสวนสนุกดิจิทัลนะคะ จัดภายในกระทรวงศึกษาธิการสวนสนุกและเครื่องเล่นไฮไลท์กับเซอร์ไพรส์ใหญ่ค่ะ ภายในงานวันเด็กที่เด็กๆเนี่ยจะได้มาสัมผัสด้วยตนเอง นั่นก็คือการตามรอยวังจันทร์เกษมนะคะ ปี 3 พร้อมกับเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาจากวังจันทร์เกษมนะคะ สู่กระทรวงศึกษาธิการที่ห้องพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย แล้วก็จะได้มีโอกาสได้นั่งเก้าอี้ทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ พร้อมกับรับ รับเซอร์ไพรส์ของขวัญจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งงานวันเด็กในปีนี้นะคะนอกจากกระทรวงศึกษาธิการจะได้เตรียมของขวัญของรางวัล การแสดงกิจกรรมของ การแสดงบุญนิทรรศการแล้วก็กิจกรรมไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุขอย่างมากมายแล้ว ก็ยังมีความพิเศษจากกิจกรรมของหน่วยงานระหว่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยสำนักงานเลขาธิการ CMO อีกด้วยนะคะแล้วก็ผู้ปกครองท่านใดที่อยู่ใกล้กับกระทรวงศึกษาธิการ สามารถพาลูกๆหลานๆไปร่วมกิจกรรมได้จัดเต็มทั้งความรู้และความสนุกพร้อมกับของขวัญอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะที่พร้อมจะส่งความสุขให้เด็กๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะก็คือจัดอยู่ทุกที่นะถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้ตรงไหนก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ทุกพื้นที่นะคะที่มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทาง ด้านของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มีการจัดแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้กับเด็กๆในปี 2568 นี้นะคะ